ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับวันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะสาระความรู้นะครับให้กับพี่น้องนักสะสมอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาประกาศรับซื้อนะครับ ประกาศรับซื้อด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะฮะข้อมูลข่าวสารนะฮะทางรายการของเรานะครับว่ายังเปิดรับซื้อรายการอะไรอยู่บ้างนะครับ นะครับเพื่อจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาอัปเดตนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ รายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นั้นนะฮะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูรายการแรกกันนะครับ รายการแรกนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับคือ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะฮะเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทสองสี่รัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปติดตามเปิดดูนะครับที่คลิป อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ นะครับ นะเผื่อท่านมีเหรียญนะตามที่เราต้องการนะฮะจะได้ส่งรูปมาประเมินราคานะครับจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับไม่เสียความรู้สึกกันนะฮะ มาดูรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปคือ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ นะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ หนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับ นะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับ ที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนเข้าไปเปิดดูนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ เกี่ยวกับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะด้านหลังเป็นรวงข้าวนะครับ นะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปเปิดและติดตามดูนะครับ ที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับเผื่อท่านพี่น้องนักสะสมนะครับมีเหรียญที่เราที่เรากำลังต้องการอยู่นะ จะได้ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ จะได้ไม่เสียความรู้สึกไม่เสีย โอกาสกันนะครับ มาดูรายการต่อไปครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญสิบบาทสองสีนะครับเหรียญสิบบาทสองสีรัชกาลที่เก้านะครับ นะ ลักษณะเป็นแบบไหนเข้าไปเปิดดูนะครับที่คลิป อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ คือ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญสิบบาทเช่นกันนะครับเหรียญสิบบาทเช่นกันเป็นเหรียญสิบบาทสองสีรัชกาลที่เก้าเช่นกันนะครับ ฮะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปติดตามเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เผื่อท่านมีเหรียญนะตามที่เราต้องการตามคลิปนะครับตามภาพนะครับจะได้ส่งรูปเข้ามาประเมินราคานะมาขายให้กับทางช่องของเรานะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสองนี้นะครับเปิดรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะ นะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะต้องเข้าไปเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนครศรีธรรมราชนครบิด ทางสตูลนะทางกระบี่นะครับ นะครับเพชรบูรณ์นะครับ ระยองจันทร์ตราดนะครับสระแก้วนครนายกนะ นะครับ เดี๋ยวมาดูรายการต่อไปนะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ นะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสามนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะครับเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังเป็นวัดเป็นจามบพิตรนะครับ นะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะเข้าไปติดตามเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ นะครับ เผื่อท่านมีจะได้นำเหรียญนะส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ รายการต่อไปนะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่คือ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นั้นคือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กาญจนาภิเษกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นะอย่างที่บอกนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปคือ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นะครับ คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ รูปแบบเป็นอย่างไรที่เราประกาศรับซื้อนะฮะต้องเข้าไปเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับทางจันทบุรีทางระยองทางตราดนะครับ นะทางนครศรีธรรมราชนครราชสีมานะครับ นะครับ มาดูรายการต่อไปเป็น อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่สิบนะครับรัชกาลที่สิบเป็นเนื้อทองแดงนะฮะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะเข้าไปเปิดดูนะครับ นะครับ นะครับเข้าไปเปิดดูที่ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่จักรพงศ์นะครับ นะคุณพี่จักรพงศ์คุณพี่สุคนนะครับนะ คุณพี่โสภานะครับคุณน้องวิไลลักษณ์นะครับคุณน้องกุ้งนะฮะ นะครับ นะครับ คุณพี่สุคนนะครับ และ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับรายการที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้า ทุกปีทุกพศนะครับทุกปีทุกพศนะครับ รับซื้อด่วนเลยนะครับรับซื้อด่วนเลยนะครับ นะครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับ นะ รับซื้อทุกปีทุกพศนะครับที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับรับซื้อด่วนนะครับ นะ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ นะครับพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงนะครับ นะครับ พระเศียรตรงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราเคยเปิดรับซื้อเฉพาะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ แต่วันนี้นะครับแต่วันนี้นะครับ มีออเดอร์ด่วนเข้ามานะครับ มีออเดอร์ด่วนเข้ามานะครับ เราจึงเปิดรับซื้อนะฮะทุกปีทุกพศนะครับนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ ลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับให้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ นะ ถ้าเป็นพระเศียรขวางนะครับ นะเป็นพระเศียรขวางนะพระเศียรขวางเกือบตรงนะครับ นะเราให้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นะครับ ส่วนพระเศียรเอียงเล็กน้อยนะครับ นะส่วนพระเศียรเอียงเล็กน้อยนะครับยังไม่รับซื้อนะครับ ต้องพระเศียรขวาง นะพระเศียรขวางขึ้นไปนะครับจนถึงพระเศียรตรงนะครับถึงจะรับซื้อนะครับ ทุกปีทุกพศนะครับ ครับทุกปีทุกพศนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเศียรตรงนะครับหรือพระเศียรขวางนะครับ นะเราให้ราคา นะตามสภาพเหรียญนะครับตามสภาพเหรียญตามเนื้อเหรียญตามสภาพการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับ พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะ คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรง พระเศียรตรงเป็นอย่างไรนะครับ นะจะบอกให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะได้ทำความรู้เอ้ยได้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 ความรู้ได้ทำความเข้าใจกันไปเลยนะครับ ปกติเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับทุกชนิดราคานะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนะครับจะหัน ตรงข้ามกันนะครับ จะหันตรงข้ามกันนะฮะ ถ้าพบเจอนะครับถ้าพบเจอทุกชนิดราคานะ นะเกี่ยวกับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับไม่เกี่ยวกับเหรียญวาระนะครับถ้าพบเจอนะครับ นะด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ นั่นคือเหรียญผิดปกตินะครับ นะ นั่นคือเหรียญผิดปกตินะครับ นี่ก็ได้เสริมความรู้ให้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ นะได้ทำความเข้าใจกันไปด้วยนะครับ นะครับ ก็ขอขอขอบคุณนะครับพี่น้องนักสะสมนะครับนะ ทุกท่านเลยนะครับ นะครับขอขอบคุณนะที่กดติดตามนะครับ นะครับกดติดตามคอมเมนต์มาให้กำลังใจอยู่ตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงฝากเพียง ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะฮะจงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับสวัสดีครับ